ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์เพชรบูรณ์ได้หันหน้าไปทางด้านทิศที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้ก้มกราบลงกับพื้นและปฏิบัติเช่นนี้มานานแล้วจนกระทั่งมีคนถ่ายภาพและนำไปแชร์ในโซเชียลมีคนเข้ามาคอมเมนต์และชื่นชมเป็นอย่างมากจึงเดินทางไปตรวจสอบห้างดังกล่าวเป็นห้างสรรพสินค้าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์พบนายรังสีเสงี่ยมพันธ์อายุ 59 ปีอยู่บ้านเลขที่ 228/1 หมู่ 2 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กำลังจะเข้าปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้มาใช้บริการโดยก่อนที่นายรังสีเสงี่ยมพันธ์ได้เดินมาที่บริเวณด้านข้างศาลพระภูมิจากนั้นได้หันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์จากนั้นได้ก้มกราบลงกับพื้น6ครั้งพร้อมกับกล่าวบูชาพระแม่ธรณีและตั้งปฏิญาณว่าจะเป็นคนดีตอบแทนแผ่นดินเพชรบูรณ์ด้วยการทำความดีพร้อมทั้งกล่าวถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จากนั้นก็ได้ยืนขึ้นและได้ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินายรังสีเสงี่ยมพันธ์เปิดเผยว่าตนเองทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ที่ห้างนี้มา 6 ปีเต็มโดยปั่นจักรยานจากบ้านมาทำงานไปกลับประมาณ 20 กิโลเมตรเช่นนี้ทุกวันเมื่อมาถึงก็จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและก่อนที่จะลงมือทำงานจะหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นจะก้มกราบ6ครั้งเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาคุณพ่อแม่บูชาพระแม่ธรณีและบูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ทั้งนี้เพื่อเป็นการบูชาและน้อมรำลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้นแรกๆก็จะมีคนมองด้วยความประหลาดใจแต่ตนก็ไม่สนใจทำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและจะทำตลอดไปและหากในระหว่างที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นหากพบเงินเหรียญหรือกระดาษที่มีรูปในหลวงหล่นอยู่ที่พื้นก็จะรีบเก็บขึ้นมาวางไว้บนที่สูงเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาเหยียบย่ำได้ด้านนายโสภารอดภัยหัวหน้ารปภ.ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของนายรังสีกล่าวว่านายรังสีเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีจำชื่อพนักงานได้เกือบทุกคนทำหน้าที่ด้วยความยิ้มแย้มมีสัมมาคารวะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมจะมาถึงที่ทำงานก่อนเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อมาช่วยเพื่อนรปภ.ด้วยกันทำให้เป็นที่รักของลูกค้าและเพื่อนร่วมงานและเมื่อปีที่ผ่านมาห้างท็อปแลนด์ได้มอบประกาศนียบัตรในฐานะรปภ.ดีเด่นโดยมีนางฉัตรพรราชดุษฎีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในขณะนั้นเป็นผู้มอบนายรังสีก็ไม่ได้หลงลืมตัวยังคงทำหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็งมาโดยตลอด
กราบทุกวันเตือนสติผมให้เป็นคนดีกราบพระแม่ธรณีเตือนสติให้ทำแต่คุณงามความดี
ทำเช่นนี้มานานยังครับ
เป็นปีแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งทำทำมานานแล้ว
แล้วไม่อายบ้างเหรอครับที่ทำแบบนี้
ไม่เคยอายเลยครับทำสิ่งที่ได้ดีผมจะไม่อายถ้าทำชั่วจะอายมากแม้แต่ของเล็กๆน้อยๆก็จะอาย
ครับเพื่อนร่วมงาน ได้พูดคุยอะไรกับเรายังไงบ้างหรือเปล่า
เพื่อนร่วมงาน ก็ทุกคนก็มีความเคารพกันทุกคนสิ่งที่ผมทำเขาจะไม่เข้ามายุ่งเพราะว่าเขารู้ว่าผมทำมานานแล้ว
แล้วหัวหน้างานอะไรเงี้ย
หัวหน้างานก็ให้เกียรติผมข้างหลังเนี่ยหัวหน้างานผม ที่ยืนอยู่เนี่ยครับ
กันมา แกก็ทำงานเสมอตัว ไม่ได้คิดอะไร ทำดีมาตลอด
ครับเห็นการปฏิบัติของแกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อ ก็โอเคอยู่นะครับ แกทำงาน ให้ความร่วมมือกับทางบริษัทท็อปแลนด์เพชรบูรณ์ ของ ผู้ว่าจ้างที่ว่าได้กำหนด คำสั่ง หรือบอกกล่าวให้การปฏิบัติ ในงานที่ว่าเราปฏิบัติอยู่ให้มันดีขึ้น
ดีไหมครับที่ว่าลุงเขาก้มกราบ ในหลวงทุกวันนะครับ
อ๋อ อันนี้มันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลที่จะมุมมองแตกต่างกันไป บางคนอาจจะพูด อาจจะมอง ไปในสิ่งที่ไม่ดี บางคนอาจจะมองไปสิ่งที่ว่าเคารพนับถือหรือศรัทธาในพื้นที่ มันก็ดีในมุมมองของแต่ละคนนะครับ